สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 15 ตัวเต็มไปเพียงวันเดียว Apple ก็ปล่อย iOS 15.1 Beta หนึ่ง ออกมาให้ทดลองทดสอบให้อัปเดตกันต่อแบบไม่ต้องรอกันนานเลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS 15.1 Beta หนึ่ง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 15 ตัวเต็ม ที่ผลลัพธ์ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ เพราะค่อนข้างสูบแบตเตอรี่ การอัปเดตในครั้งนี้จะแก้ไขอะไรหรือไม่ จะชวนให้อัปเดตต่อหรือรอดี เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.1 Beta หนึ่ง บน iPhone SE รุ่นแรก ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ทั้ง Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นทั้งคู่ โดย Single Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นนิดหน่อย เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก จากที่ลดลงเยอะแบบแปลกๆ จนต้องส่ง feedback แจ้ง Apple ไป ตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้ว ความเร็วกลับคืนมาแล้วครับ ความเร็วโดยรวมจากที่ลดลง ตอนนี้กลับมาดีเหมือนเดิมทั้ง ซี พี ยู และ จี พี ยู ความเร็วดีขึ้นแบบนี้แบตเตอรี่จะดีตามหรือไม่ ไปทดสอบแล้วไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS 15.1 Beta หนึ่ง บน iPhone SE รุ่นแรกปรากฏว่าใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นไปอีกครับ โดยใช้ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS 15 ตัวเต็มใช้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง งานนี้ต้องมาลุ้นกันต่อในเบต้าหน้าครับ การอัปเดตเป็น iOS 15.1 Beta หนึ่ง บน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วกลับมาดีเหมือนเดิมแล้ว แต่แบตเตอรี่ก็ใช้เพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้รอดูเบต้าสองอีกทีจะดีกว่าครับ ถ้าแบตเตอรี่ทำได้ดีค่อยอัปเดตก็ยังทัน มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ